นะครับผมจะถ่ายทำ หลวงปู่ทวดองค์นี้ถ่ายองค์เดียวเลยนะครับ องค์นี้จะถ่าย องค์เดียวทีเดียวสวยๆให้ดูให้ชมกัน นะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ ปี05นะครับปี05นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูก่อนนะครับ หัวเรือนะครับองค์นี้หัวเรือนะครับ ผมจะให้ดูคาบขี้เบานะครับ คาบขี้เบานะครับ นะครับ นะครับคาบขี้เบายังเหลืออยู่นะครับ โทรศัพท์นี่ก็เอาดีไม่ได้หรอกครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดง ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ คาบขี้เบา เหลือไม่เยอะนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูทาง ช่อตัดนะครับ ดูรอยตะไบนะครับ ตรงนี้มีรูนะครับมีรู นะครับ มีรูรอยตะไบ ข้างบนล่างเลยนะครับตรงนี้ก็มานี่นะครับ มาตรงนี้ก็ตัดไปนี้ ตรงนี้ก็ รอยตะไบแทงไปนี่เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยงามแท้ๆเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็มีรอยเดียดนะครับ รอยเดียดเต็มหมดเลยนะครับ ที่ เทเขาเทไปนี่มันก็ไม่เต็มมันก็เดือดนะครับทองแดงมันจะยุบตัวมันก็จะแห้งมันก็เทลงไปเย็นมามันก็จะเป็นรอยเดียดนะครับ มีรอยตะไบนิดๆนะครับ ดูที่ตัดเลยนะครับดูที่ตัด ดูที่ตัด ดูที่ ข้างตัดข้างเลื่อย ข้างตะไบรอยตะไบนะครับ สวยจริงๆนะครับ รอยตะไบดูรอยตะไบดิครับ ดูรอยตะไบนะครับ รอยตะไบหัวเรือนะครับตัวนี้หัวเรือ นะครับ รอยตะไบสวยนะครับแต่ โทรศัพท์มันไม่ชัดนะครับดูฝั่งนี้ครับ นะครับ นะครับ ดูรอยตะไบดีครับ ดูรอยตะไบ สวยจริงๆนะครับ ดูสิครับ คมนะครับ บัวนี่คม คมแหลมชนขา หลวงพ่อเลยนะครับ จีวรก็คมนะครับดูจีวรดิครับ ดูจีวร ดูสังกติ ไม่รู้จีอะไรดูสังกตินะครับคมลึกนะครับ นี่เส้นคอก็มีนะครับ ไหปลาร้า จีวรสังกติ นะครับ ตัวนี้มันจะมี2เส้นทุกองค์นะครับปี05นะครับ ปี05นี่ก็ตาฝั่งนี้จะเล็กนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะใหญ่นะครับตานี้จะสูงกว่าตานี้จะต่ำกว่านะครับเมตตาเมตตานะครับ หน้าผาก3เส้นนะครับ ฝั่งนี้เล็กฝั่งนี้ใหญ่นะครับทุกองค์นะครับปี05อย่างนี้ทุกองค์ของใครก็แล้วแต่ คางก็ต้องเป็นคางอย่างนี้ เป็นคางเยือนๆออกมานะครับปากก็อ้าหน่อยนะครับ มือเท้าเท้าเห็นทุกนิ้วนะครับ ดูบัวสิครับ บัวคมแหลมกิ๊บเลยนะครับ สุดยอดนะครับดูรอยตะไบนะครับรอยตะไบ หัวเรือนะครับ หัวงอนะครับ สวยดีนะครับ สวยสุดยอดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าต้องการก็080 0809896531นะครับผมอยู่ร้อยเอ็ด นะครับดูข้างล่าง รอยตะไบนะครับรอยตะไบ สวยจริงๆนะครับ ดูรอยตะไบนะครับรอยตะไบ นี่ก็มีรอยนะครับนี่ก็มีรอยจะ รอยตามยาวนะครับตัวนี้ก็ตัดมานะครับช่อตัด ช่อตรงนี้ เขาเทยังไงไม่รู้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูอะไรไม่รู้นะครับ สวยไหมครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ ปี05นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูสิครับ มองนี้เห็นรอยตะไบเลยนะครับ ถึงหัวเรือเลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ครับขอบคุณครับ